โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับชาวรถครอบครัวครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้ว รถบ้านบูมบูมครับ อาจจะแปลกหน้าแปลกตากันหน่อยนะครับเพราะวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ครับผม กับไมล์ ที่เป็นไฮไลท์มากๆครับเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 เท่านั้นครับผม 70,000 กิโลรถปี 20.21 ครับไมล์ 70,000 ถือว่าน้อยมากๆนะครับผมคันนี้แต่งมาสไตล์สปอร์ต สุดสปอร์ตมากๆเลยครับผม สวยๆแบบนี้เลย ใครสนใจก็อย่าลืม ติดต่อ 0902989893 ครับผม และก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมอยากให้ผมรีวิวคันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยครับผมมาครับผมมาดูเจ้า Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium คันนี้กันดีกว่า โอเคครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับคันนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับสไตล์สปอร์ต ในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับผมแล้วก็มี Daytime Running Light ติดมาให้ด้วยครับผม ไฟวิ่งวิ่งสวยๆงามๆครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่แถบด้านล่างนะครับ3แถวสวยๆ รับประกันไม่เหมือนใครแน่นอนครับผมแล้วก็มีแถบโครเมียมติดมาให้ด้วย คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมและตรงไฟหน้าก็มี ตัว ปัดโคมไฟให้ด้วยครับ ที่ฉีดน้ำเช็ดโคมไฟด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ให้มาสวยๆแบบนี้เลยครับผม ไฟสว่างกันแน่นอนมองเห็นได้ทุกช่องทางครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับผม ดำเงา3แถวแล้วก็มีโลโก้ Mitsubishi นะครับ โลโก้ Pajero Sport ก็ยังอยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับผม ไม่มีรอยแกะ รถเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะครับผมแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ครับผม มาในส่วนของล้อครับเป็นล้อแม็กเดิมครับแม็ก6รูเดิมๆของ Mitsubishi ครับก้านสีดำนะครับผม รัดมาด้วยยางปีใหม่ๆครับผม นี่ครับชุดแต่งสปอร์ตรอบคันครับผม ด้านล่างเป็นตัวโครเมียมด้วยนะครับ สัดส่วนโค้งเว้าคือสวยงามมาก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับสีดำมาติดไฟเลี้ยวมาให้ด้วย แล้วก็มีกันสาดนะครับผม กันสาดก็ยังคมๆชัดๆด้านบนเป็นที่ติดแหลก ยี่ห้อ Carry Boy ครับผม ติดตั้งพร้อมใช้งานครับผมไม่ว่าจะขนสัมภาระขนอุปกรณ์ สายแคมป์น่าจะถูกใจนะครับ สำหรับ Pajero คันนี้ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ไฟท้าย ไฟเดิมแท้ๆของโรงงานครับผม ติดมาดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีกันชนสไตล์สปอร์ตนะครับ แล้วก็ท่อหลอก4ใบ คาดตัดกับสีแดงครับผม สีดำตัดกับสีแดง โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ Pajero Sport อยู่ครบทุกแถว ป้ายทะเบียน 9079 เลขสวยๆนะครับ ใครสายมูห้ามพลาด ด้านหลังก็เป็นที่จับเป็นสีดำนะครับ สวยๆ เซ็นเซอร์ก็มีนะครับด้านหลัง คันนี้คือปลอดภัยแน่นอนครับผม เพราะว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันจริงๆครับผม นี่ครับ ท่อจริงจะอยู่ด้านล่าง ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมครับผม ฝาท้ายคันนี้เป็นระบบเปิดแบบอัตโนมัติแล้วนะครับผม โช้คดีๆแน่นๆ ข้างบนมีสปอยเลอร์สีดำเงาติดมาให้ด้วยครับ สไตล์สปอร์ต และก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในฝาท้ายครับผม ไล่ฝ้าก็ยังอยู่ครบทุกเส้นครับ นี่ครับ เปิดมาภายในก็จะมีช่องใส่ของนะครับ เอาไว้เก็บของได้เยอะแยะมากมายไปหมด แล้วก็พับเบาะได้หลายรูปแบบครับผม สามารถเก็บสัมภาระเก็บอุปกรณ์ได้สะดวกสบายแน่นอนครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แม่แรงถุงเครื่องมือ ก็ยังมีอยู่ครบครับผม ของเดิมๆนะครับ ของแท้ๆเดิมๆโรงงาน ไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับ พรมได้มาเป็นสีแดงตัดกับสีดำ นี่ครับ ให้ดูตรงโครงสร้างก่อน น็อตต่างๆ โช้คเดิมๆนะครับ ปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบ น็อตไม่มีการไขครับผม ทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติครับผม นี่ครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ ปิดก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ อัตโนมัติ สามารถใช้งานได้ง่ายครับผม สำหรับคนที่แบบถือของมาหนักๆก็สามารถใช้ได้ครับผม ถือของมาเยอะๆอย่างนี้ก็กดอัตโนมัติได้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องฝั่งผู้โดยสารกันดีกว่าครับผม ไม่ใช่ฝั่งผู้โดยสาร ฝั่งคนขับครับผม นี่ครับคิ้วซุ้มล้อสีดำให้เห็นกันชัดๆ มือจับเป็นเคปล่านะครับ กันรอยมาแล้วด้วย แล้วก็มีปุ่มล็อกประตู นี่ครับ รีโมทเป็นรีโมท immobilizer นะครับ ระบบล็อก แผงประตูก็คุมโทนด้วยสีดำครับผม แล้วก็มีไฟส่องสว่าง มองเห็นได้ชัดเจนแน่นอนครับผม กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บานครับผม พวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift มาให้ด้วย สำหรับท่านที่อยากขับสนุกสนุกนะครับ ฟังก์ชันครบๆนะครับสำหรับ Pajero คันนี้ ใครสนใจนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้น รถปี 20.21 นะครับ สภาพใหม่ๆเดิมๆแบบนี้ก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับ 0902989893 ครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ 0902989893 ครับผม รีบจับจองกันเข้ามานะครับ รถสภาพใหม่ๆเดิมๆ ฟังก์ชันเยอะๆ ครบๆ ทุกอย่างนี่ครับ จอกลางก็ยังอยู่ ชัดแจ๋ว แอร์มีทุกแถวนะครับ ไฟ ระบบไฟติดครบทุกดวง เบาะหนังสีดำ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขาด ก่อนไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ